สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารของทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราก็คือบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีหลายๆ คนก็คงจะคิดถึงเธอแล้วล่ะครับสำหรับช่วงนี้ เพราะว่าเป็นช่วงที่ต้องฝึกซ้อมแล้วก็เตรียมลงแข่งขันในเดือนหน้าที่จะถึงนี้ครับ คลิปนี้ก็มาพูดถึงเรื่องราวโมเมนต์น่ารักกับโมเมนต์การกินเค้กสุดฟินของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรครับ หัวเสาคนเก่งของทีมชาติไทยของเรา ไม่แน่ใจนะครับว่าใครเอาเค้กนี้มาให้บุ๋มบิ๋มหรือเปล่า เธอถึงได้เขินหนักมากขนาดนี้ น่ารักมากๆเลยครับ นี่ก็เป็นโมเมนต์ผ่อนคลายของสาวไทยของเรา ซึ่งช่วงนี้สาวไทยของเราหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจหนักอย่าง VNL 2023 ก็มีการทำร่างกาย แล้วก็เข้าฝึกซ้อมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับแคมป์ทีมชาติ เอาเป็นว่าเดือนหน้าเรามาเชียร์สาวไทยของเรากันต่อครับ ในรายการอาเซียนอย่าง CVD รวมทั้งชิงแชมป์เอเชียที่จะถึง